สวัสดีครับ ผมกบนาครับผม มื้อนี้ครับ ผมจะพาทุกคนมาเบิ่ง เลข ที่อยู่ ต่อหน้าเลยครับ ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะจำได้นะครับ ที่ว่ามีบุคคล ลึกลับ ที่ว่าเพิ่นซื้อเลขตัวละหมื่นครับ เพิ่นซื้อตัวละหมื่น นี่นะครับ ผู้ใดจำได้นะครับว่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ เพิ่นบอกตัวเดียวเลยครับคือห้าเจ็ดศูนย์ นี่ครับนี่ แล้วก็เลขล่าง เพิ่นเน้น ตัวละ หนึ่งหมื่น แต่ว่างวดนั้นที่ว่าเพิ่นให้มา ซึ่งว่าเลข มันบ่ออกเนาะครับ เพิ่นให้มาห้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์เลขล่างสองหกแล้วก็ห้าหนึ่ง งวดนั้นหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่เลขบ่ออกครับ เลขมันมาออก ศูนย์สามเจ็ดแล้วก็ล่างเก้าห้าครับ นี่ครับคืองวดนั้น และก็งวดที่ถัดมานะครับเนาะ ผมก็ได้โทรไป สอบถามเพิ่นเหมือนเดิมครับ นี่ครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ผมก็ไป โทรไปหาเรานะครับนี่ว่าเราได้เลขตัวใด ซึ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่เพิ่นก็ให้เลขตัวเก่ามากครับ ห้าเจ็ดศูนย์ซึ่งผมกับบ่ได้เอาลงเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดิม มันเป็นเลขตัวเดิมเลยครับงวดที่แล้วที่เราให้หาเจ็ดศูนย์มา สิบหกพฤศจิกายนหกสี่เราก็ตามเลขตัวเดิมผมเลยบ่เอาลงเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเลขตัวเก่านะครับนี่ห้าเจ็ดศูนย์กับตัวเก่าแล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์กับตัวเก่าแล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์ที่เราเพิ่มมาครับนี่ แต่ว่าเลขล่างครับที่ว่าเราเพิ่มมากก็คือเราตัดจากเลขสามตัวนะครับนี่ กลับมาเป็นห้าเจ็ด ห้าศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ครับ ซึ่งงวดนั้นเลข สามตัวออกเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งครับ แล้วก็เลขล่างออกห้าเจ็ด เต็มๆเลยครับตัวเดิม ที่เราเคยตามครับมันมาออกตรงๆเลยครับห้าเจ็ด ใครจะคิดว่าเลขสิออกตัวเก่านะครับเนาะนี่ ซึ่งงวดนั้น งวดงวดนี้นี่สิบหกพฤศจิกาเราถือว่า แกถูกครับ นี่ครับ แต่ว่าสามตัวแกไม่เข้านะครับแต่ว่าแกมาเข่าหาเจ็ดครับตัวนี้ แล้วก็งวดหนึ่งธันวา เมื่อกี้ครับผมก็โทรไปถามเรามาอีกรอบนึง นี่ครับ ของหนึ่งธันวาหกสี่ เราให้มากครับคือสองห้าเก้า แล้วก็ซื้อปกติครับตัวละหมื่นของเรา นี่ เราก็ บอกมาครับนี่มีสองห้าเก้าหลักๆก็เลยคือเน้นๆคือสองห้าเก้า มีตัวรองครับ ก็คือเจ็ดห้าเก้าแล้วก็แปดห้าเก้า ซึ่งสามตัว สามตัวเนี่ยคือบ่เข้า เลขออกสองห้าแปดครับ เราให้มาสองห้าเก้าครับแต่เลขออกสองห้าแปด เฉียดแต้มเดียวส่วนเลขล่างครับเราก็จับเลขสามตัวครับลงมาเล่นครับ สองเก้า ห้าเก้าแล้วก็สองห้าครับ เลขมาออก แปดสองเลขมาออก ห้าแปดครับ แต่ว่าเลขสามตัวเรามีครับแต่บ่ฮู้ว่าเราได้ตัดบ่ แต่เราบอกมาแค่นี้ครับ เน้นสองห้าเก้าแล้วก็นี่ครับล่างสามตัว แต่มีแปดหาได้ห้าแปดได้แต่บ่ฮู้ว่าเราตัดบ่ครับคือสรุปวันหนึ่งท่านว่าหกสี่เลขเล่ากะเฉียดครับ เฉียดทั้งสามตัวแล้วก็เฉียดเฉียดทั้งไอ้ เกือบเลขล่างครับ นี่ครับเลขออกแปดสองของเราแห่เก้าสอง นี่คือหนึ่งท่านว่า ที่ผมนำเสนอให้ทุกคนเบิ่งมือนี้ก็เพราะว่า ของเราเนาะมีเข้าและก็มีไม่เข้าแต่ก็ถือว่าเฉียดครับงวดนี้ งวดวันที่ สิบหกธันวาเนี่ยผมก็เลยสิ อยาก นำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะเพื่อเป็นตัวเลือก ถ้าหากว่ามันเป็นเลขตรงกันก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนแต่แก้ให้มาเนี่ย น้อยตัวครับให้แค่น้อยตัวแล้วก็ถือว่าเฉียด แต่ว่าเล่ากันเล่นหลายครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเลขจะมาบ่สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ งวดวันที่สิบหกธันวาคมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเบิ่งเลยครับเล่าให้มาแล้วล่ะครับ ก็เพราะว่าเลขมันบ่ออกผมก็เลย บ่ลงต่อเนื่องให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าผมก็มาจดสถิติให้เบิ่งอยู่ว่า ผมก็ลองเปรียบเทียบเนาะว่าเออ มันก็เข้าแน่บ่เข้าแน่สินะครับแต่ว่างวดวันที่สิบหกเนี่ย ผมจะพาทุกคนเบิ่งเพราะว่า มันอาจจะใกล้เคียงกับ ที่ว่าแต่เฮาลุ้นกันได้ครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ครับ เลขสามตัวของ ของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นให้มาแล้วครับคือ นี่ครับ หนึ่ง ศูนย์ ห้าครับ <laughs> แปลกบ่ครับ มันเป็นเลขคือมันเป็นเลขตัวเดียวกันครับ หาเจ็ดศูนย์แท้ละ เปลี่ยนแค่หนึ่งเป็นเจ็ดครับ นี่นะครับคือเลขสามตัวนะครับเพิ่นให้มาคือหนึ่งศูนย์ห้า ส่วนเลขที่ว่าเพิ่นลองลงมานะครับเนาะสามตัวลองลงมาครับก็จะมีเลข ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สองห้าเก้า นี่ครับ เลขสองตัว ที่เพิ่นลองครับ แต่แปลกบ่ครับ เรายังมาตามตัวเก่าได้ เห็นไหมครับ ของหนึ่งธันวาคมหกสี่ครับนี่ ของเราเคยเคยให้สองหาเก้า แล้วงวดนี้เรากับมาตามเหมือนเดิมครับ แต่เรามาเน้นหนึ่งศูนย์ห้า นี่คือเลขสามตัว ส่วนเลขล่างนะครับเนาะ เลขล่าง เลขล่างครับ เลขล่างเพิ่นให้มา สามตัวครับ เด้อ เดี๋ยว นี่ครับ หนึ่ง แปด ตัวที่สองครับ เก้า แปด อีกตัวหนึ่งครับ หก สามครับ นี่ครับเลขล่าง บางทีคืองวดที่แล้วนะครับเนาะเพิ่นก็ตัดเอาเลขสามตัวเนี่ยมามาเล่น เหมือนกับตัวนี้ครับ เพิ่นตัดเลขสองตัวมาเล่นมันบ่ออก นี่ งวดนี้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ตัดครับ เพิ่นก็เลยเอาตัวใหม่ ล่างเน้นๆครับหนึ่งแปดเก้าแปดหกสาม นี่คือสามตัวครับ ส่วนเลขสามตัวคือหนึ่งศูนย์ห้ากันระวังนะครับเด้อ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์ห้าก็ได้ นี่นะครับ ถามว่าเพิ่นซื้อหลายบ่ เหมือนเดิมครับเพิ่นซื้อตัวละหมื่น นี่นะครับ ส่วนเลขนี้เนาะ ถ้าหากว่า สิไปตัดก็ให้ทุกคนลองพิจารณาเบิ่งครับ อาจจะตัดก็ได้ แต่มันก็แปลกตัวนี้ครับนี่เห็นบ่ นี่ หรือว่าเพิ่นสิตามตัวเก่าบ่ผมก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นบ่ได้บอกครับเพิ่นบ่ได้บอกรายละเอียดว่าเพิ่นสิตามตัวเก่าบ่แต่เพิ่นก็ยังมา มีสองหาเก่าตัวนี้อยู่ เห็นบ่ครับ เลขบ่หลายตัวครับ เลขตัวเดียวๆครับ ซื้องวดนั้นงวดนี้งวดนี้ก็มีแต่เลขตัวเดียวครับหนึ่งศูนย์ห้าแต่ว่าความแปลกตรงที่ว่าครับ คือความแปลกและความบังเอิญครับ ใส่ทุกคนเบิ่งยังครับนี่ อันนี้คือลอตเตอรี่ที่ผมซื้อไว้ครับ มันก็บังเอิญใกล้เคียงกันครับ เลขที่เล่าให้มา วันเสาร์ครับ ของของเพื่อนให้มาหนึ่งศูนย์ห้าแต่ลอตเตอรี่ผมซื้อไว้ด้นแล้ว คือเจ็ดศูนย์ห้า มันเป็นเลขตัวเดียวกัน เกือบจะตัวเดียวกันครับ แต่แตกต่างแค่ เลขหลักร้อยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ อีกตัวหนึ่งคือ ตัวนี้ครับ <laughs> เห็นไหมครับ นี่ บังเอิญครับ ตรง ตรงกับที่เราบอก ผมกลับไปได้ลอตเตอรี่ก่อนหน้านั้นครับนี่ หกสาม นี่ครับ ผมถามเราเพิ่มเติมนะครับนะ อ่าหกสามนี่กลายเป็นหกแปดได้บ่ เพิ่นก็ว่ากันแล้วแต่เพิ่นมา แต่เพิ่นว่าหกแปดมันดังแห้งคิดว่าน่าจะบ่มาเพิ่นว่า แต่อย่าซื้อหลาย อย่าซื้อหลายเพิ่นว่าหกแปดดังมาก ดังจนแทบจะหาซื้อบ่ได้ครับนะ เพิ่นคิดว่าส่วนส่วนตัวเพิ่นเนาะเพิ่นว่าอาจจะไม่มาก็ได้ เพิ่นก็เลยบอกว่าหกสามนี่เป็นไปได้มากกว่าเพิ่นว่า หกสามหกแปดไม่มาอาจจะมาเก้าแปดนี่นะครับเพิ่นก็เลยเห็นเก้าแปดมาครับนี่ที่มาของตัวเลขนะครับเนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะนี่ ที่เราให้มา นี่ครับของผมก็มีเหมือนเดิมครับหนึ่งแปด <laughs> นี่ ที่เราให้มาผมก็มีเกือบหมดทุกตัวครับ นี่บังเอิญครับผมก็เลย มาให้ทุกคนลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ มักบ่มักบ่หวานครับแต่อยากให้ทุกคน ก็ไปเปรียบเทียบครับ อาจจะเลขตรงใจ อาจจะมักก็ได้หรือบ่มักก็ลองพิจารณาครับเพราะว่าเลขที่แกให้มาครับ มันเข่างวด เว้นงวด แล้วก็ถือว่าตรงตรงที่เฉียดครับ เนี่ย เดี๋ยวจะมาตัวนี้บ่ตัวเก่าบ่นี่ <laughs> แล้วว่านะครับหนึ่งศูนย์ห้าอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์ห้าก็ได้ครับสำหรับงวดไอ้วันที่สิบหกธันวาคมหกสี่ครับกับลองพิจารณาบ้างนะครับเด้อ สามตัว แล้วแต่ว่าทุกคนจะไปตัดเองนะครับเนาะนี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือจะเป็นสองห้า สองเก้า ห้าเก้า เพื่อนว่ากันแล้วแต่จะไปตัดแต่ว่าเพื่อนให้มาแค่นี้ครับแต่เน้นตัวนี้ ใครจะไปตัดเล่นก็ บว่ากันครับมันอาจจะหลายตัวแต่แก้กันเน้นตัวนี้แค่นี้ครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับเพิ่นซื้อตัวละ หนึ่งหมื่น บาท เพิ่นซื้อตัวละ หนึ่งหมื่น เพราะว่าทุนเพิ่นหลายนะ สำหรับทุกคนก็ลองพิจารณาเบิ่งครับอาจจะตรงใจก็ซื้อไว้ เล็กๆน้อยๆครับเหมือนผมนี่อาจจะซื้อไว้อย่างละใบสองใบอย่างสินะ นะครับเนาะ มันมานะครับเด้อสิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่เนี่ยก็จะให้ทุกคนมีโชคครับ ก็เลยมาให้ทุกคนลองพิจารณาเบิ่งครับ เพราะงวดที่ผ่านมาก็เฉียดแล้วก็เข้าอยู่ นะ งวดนี้ก็ถ้าใจมากก็จัดเลยครับ นี่ บังเอิญกันครับผมก็เลยมาให้ทุกคนเบิ่งนำนี่ มันมาเด้อครับงวดสิบหกธันวาคมหกสี่ครับสาธุสาธุสาธุ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เฮงๆรวยๆทุกคนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ